สวัสดีครับ ที่นี่ ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนา อยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านทำได้ถ้าท่านเชื่อว่าท่านสามารถทำได้ ครับวันนี้ผมก็จะนำเสนอเกี่ยวกับปรัชญาชีวิต ของพระพุทธเจ้า ทำไมผมจึงเอา ศาสนา และปรัชญาของพระพุทธเจ้านั้นเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของการ ประกอบ อาชีพของการเลี้ยงควายครับ เพราะ ปรัชญาของ พระพุทธเจ้านั้นทำให้ผมได้ประสบกับความสำเร็จในเรื่องของการเลี้ยงควายครับ วันนี้ผมก็จะได้นำเสนอ ในเรื่องของวิถีชีวิตของควาย พร้อมทั้งวิถีชีวิตของผม นะครับ ที่จะให้ท่านที่เคารพทุกๆท่านนั้น ได้รับรู้ว่าการประกอบการเลี้ยงควายนั้น สามารถ นะครับนะปลดหนี้ได้สามารถ เพิ่มรายได้ ให้กับกับผม นะครับ ออยู่ได้อย่างมีความสุขครับ ครับดังนั้น วันนี้นะครับนะผมก็ต้องขอออกตัวเช่นเคยครับ ผมไม่มีความปรารถนาที่จะ พูด เขาเรียกว่า ให้ร้าย หรือ อพูดกระแนะกระแหนกับ ผู้อื่นหรือเสียดสีผู้อื่นใดๆทั้งสิ้น ไม่มีนะครับนะจุดประสงค์ตรงนั้น แต่จุดประสงค์ของผมที่จะต้อง นะครับนะ พูดนั้นก็คือให้ข้อมูล ให้ข้อคิดให้แง่คิด ให้ ในเรื่องของแนวทางในเรื่องของการดำเนินชีวิต นะครับเพื่อที่เราจะได้ ประสบกับความสำเร็จนั่นเองนี่คือวัตถุประสงค์ของผมที่จะต้องเผยแพร่นะครับ การนำหลักพระพุทธศาสนานั้น นะครับเข้ามาเป็นเรื่องขององค์ประกอบ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ ผมต้อง บอก นะครับย้ำอยู่ตลอด คนเรานั้นจะประสบความสำเร็จนั้นเราจะต้องมีศีลครับศีลห้านี้จะต้องมีให้ครบ ประกอบกับหลักธรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อิทธิบาทสี่ นะครับ อิทธิบาทสี่นี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพครับ ในเรื่องของฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในอาชีพนั้นๆนะครับ วิริยะคือความเพียรพยายามนะครับทำอาชีพนั้นๆนะครับด้วยความมุ่งมั่นด้วยความ เขาเรียกว่า มีความขยันหมั่นเพียร นะครับ จิตตะก็คือนะครับเอาใจจดจ่อในเรื่องของอาชีพนั้นๆ นะครับวิมังสาก็คือหมั่นตริตรองนะครับ ว่าการดำเนินงานนั้นมันมีนะครับความสำเร็จ หรือไม่สำเร็จอย่างไร เราก็จะต้องตรวจสอบและประเมินอยู่ตลอดนะครับ นี่คือหลักการหลักธรรมของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ที่สำคัญที่สุดก็มีองค์ประกอบอีกหลายๆหลักธรรมนะครับนะที่จะต้อง เกี่ยวเนื่องที่จะต้องนำมาประกอบกันเขาเรียกว่ามีปัจจัย นะครับคนเรานั้นจะสำเร็จได้ นะครับนะมันก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นๆอีกนะครับนะอย่างเช่น อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะครับ หรือกรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมคือการกระทำครับ ธรรมะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติ นะครับนะ เพื่อให้งานนั้นดำเนินงานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ครับวันนี้ผมก็จะได้ให้ดู นะครับวิถีชีวิตของควาย ควายนั้นมันเป็น สิ่งที่เราจะต้อง เข้าใจในเรื่องของวิถีชีวิตของเขา นะครับนะว่า ควายนั้น มีนิสัยอย่างไร นะครับนะ มีความเป็นอยู่อย่างไร นะครับ แล้ว เราดำเนินการเลี้ยงแล้ว เราจะ ดูแลเขาอย่างไรให้อย่างมีอย่างมีความสุข ที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับเราสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ควายนั้นรู้จักภาษาครับ อนอกจากรู้จักภาษาแล้วนั้นมันก็มีสังคมของควายอยู่ในเรื่องของการรักกัน นะครับ ผมได้ศึกษาเรียนรู้ว่าควายนั้นนะครับ มีลูก ถึงแม้ว่าลูกนั้นจะพิกลพิการหรือลูกนั้น เป็นอย่างไรก็แล้วแต่แม่นั้นก็ยังรักยังหวงแหนนะครับนะ ออยู่ตลอด นะครับนี่ขนาดเป็นสัตว์นะครับนะ ในครอบครัวของสัตว์นั้นแม้แต่เป็นพี่เป็นน้อง เป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ในที่เป็นสายเลือดของตนนั้นก็จะไม่ เขาเรียกว่า ไม่ ไม่รบกวนไม่ เขาเรียกว่าไม่สร้าง ในเรื่องของความเกลียดชัง นะครับ นี่สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมก็อยากให้รู้นะครับนะ อันนี้อันนี้คือพ่อควายนะครับนะพ่อควายชื่อว่าพ่อเสา นะครับพ่อควายพ่อเสาตัวนี้นะครับนะ อ่าผมซื้อ แม่มันมาติดท้องมานะครับนะ ไอ้เสาตัวนี้ให้ลูกมาไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัว นะครับนะ ถ้าคิด เป็นเรื่องของเงินทองแล้วนั้น ท่านลองนะครับ อย่างน้อยลูกควายที่ผมขายไปหรือควายที่ขายไปนั้นก็เฉลี่ยแล้วก็ ตัวไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับ สองร้อยตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับท่านลองคูณดู นะครับ นี่คือผลผลิตที่ผมได้ดำเนินงานมาอย่างแม่ควาย นะครับที่นี่ก็คือเป็นลูกของพ่อเสาทั้งนั้น นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นผมจะได้เห็นว่า ทำไมผมถึงขยายพันธุ์ได้ นะครับเคล็ดลับก็คือในเรื่องของแม่พันธุ์ ตัวเมียนั้นผมจะสงวนไว้นะครับไม่จำเป็นผมจะไม่ขายนะครับผมจะต้องอนุรักษ์เอาไว้ ผมจะขายก็คือตัวที่เป็นเพศผู้ นะครับ นี่คือแนวทางที่ผมได้เพิ่มเขาเรียกว่าจำนวนประชากรของควายขึ้นได้ นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะผมจะให้เห็นว่าชีวิตของควายนั้นเขาก็รักตัวกลัวตายเช่นเดียวกัน รักเพื่อนรักฝูงรักพี่รักน้อง นะครับนะแม้แต่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับลูกหลานที่มากินหญ้าด้วยที่ผมเก็บเกี่ยวมาแล้วก็มาให้กินนั้นเขาจะไม่ขวิดไม่คิดทำลายกัน เห็นไหมล่ะครับ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานนั้นมันก็รัก นะครับลูกรักหลาน นะครับนะไม่ ไม่จำเป็นมันก็จะไม่ทำลายกันนะครับ นี่คือ นะครับนะวิถีชีวิตของควาย ควายนั้นมันให้อะไรกับผมหลายๆอย่าง นะครับนะ ในเรื่องของการรักถิ่นฐาน นะครับอย่างพ่อเสาเนี่ย ถ้าผมปล่อยออกมาตามทุ่งเนี่ยมันจะลาดตระเวน นะครับดูว่าใครมา เหยียบย่างเข้ามาในถิ่นฐานของมัน นะครับ มันก็จะต้อง กำจัดหรือ นะครับ ไล่ให้ออกไปไกลจากพื้นที่ของมัน นะครับ นี่คือ นาวิถีชีวิตของควายที่มันทำให้ รักถิ่นฐานรักบ้านเกิด รักแผ่นดินของมันเห็นไหมล่ะครับ แม้สัตว์เดรัจฉานนั้นมันก็ต้องนะพยายาม ที่จะปกป้องถิ่นฐานของมัน นะฮะที่มันอยู่มันกินที่มันดำเนินวิถีชีวิตของมันอยู่ เห็นไหมล่ะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นแม้แต่จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่มันก็รัก นะครับนะรักตัวกลัวตาย นะสิ่งต่างๆที่มันมีภัยมามันก็จะช่วยกัน นะครับ ช่วยกันในเรื่องของ อจดจ้อง ป้องกัน นะครับไม่ให้เกิดภัยอันตราย นะกับตัวของมันลูกหลานของมัน เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันทำให้ผมนั้นได้เรียนรู้ นะครับ ผมจึง อ่า ให้ควายนี้เป็นเรื่องของ วิถีชีวิตของผมด้วย นะครับ ผมเห็นควายของผมและเล็มหญ้า นะครับ อ่ากินหญ้าอย่าง อร่อยอร่อยกินหญ้าอย่าง อ่าอิ่มหมีพีมัน ผมก็มีความสุขครับ อ่าความสุขต่างๆเหล่านี้นั้นมันทำให้ผมนั้นนะครับนะ ขาดซึ่งควายไม่ได้ เห็นไหมล่ะครับ บางคนก็บอกว่า หยุดเถอะลุงบุญส่งนะ อ่า อ่าพอแล้ว นะครับ อ่าทำไมผมถึงหยุดไม่ได้ที่หยุดไม่ได้นี่ผมก็คือมีความผูกพันอยู่กับควาย นะครับควายนั้นได้สร้าง นะครับนะชีวิตใหม่ให้กับผม นะครับมันฝึกผม ให้ มีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทน นะครับทนสู้สู้กับ ความยากลำบากแม้นฝนจะตกฟ้าจะร้อง นะอย่างไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องออกมาดูแลมันเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆนี้เรารักมันมันก็รักเราเห็นไหมล่ะครับ อ่ามันก็เพิ่ม ผลผลิตลูกหลาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับเรา นะครับนะ อ่าสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับนะที่มันทำให้เรานั้นมีความสุข ถึงแม้ว่าเราจะไม่ร่ำรวย นะครับมากมายมหาศาล แต่เราไม่เป็นหนี้เป็นสินอ่าไม่เป็น เขาเรียกว่า อ่าโรคภัยไข้เจ็บ อ่าเรารู้ ก็อยู่อย่างมีความสุขแล้วครับ อันนี้คือแม่ของพ่อเสาครับนี่ นะผมจึงอนุรักษ์เอาไว้ อ่ามีคนมาขอซื้อ นะว่าควายแก่แล้ว นะสมควรที่จะเอาออก ผมมีแนวคิดอยู่ว่า สัตว์ที่มันมีบุญคุณต่อผม นะครับมันให้ผมปลดหนี้ให้ผม ผมก็ต้องอนุรักษ์มันไว้ นะครับเลี้ยงดูมันนะให้ อยู่ไปจนอายุไขของมันเห็นไหมล่ะครับ ในเมื่อมันมีบุญคุณต่อเราเราก็มีบุญคุณต่อสัตว์ด้วยเหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่า เห็นมันเฒ่าแก่แล้ว เราก็ อ่าจำหน่ายจ่ายแจก นะครับในเมื่อจำหน่ายจ่ายแจกแล้วมันไปที่ไหนครับ มันก็ได้ไปเป็นวงจรนะครับคนก็ซื้อไปนั้นก็หวัง นะครับในเรื่องของเนื้อหนังมังสา นะครับ นี่เรา เราเห็นนะครับในเห็นของในเรื่องของความ กตัญญูรู้คุณ มันช่วย ผมมาเราก็ต้องช่วยมันเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้จิตใจของผมเนี่ย อ่ามีความเมตตาอารี นะอ่ามีความที่จะ อ่าให้ นะ ให้พี่น้องประชาชนคนไทยของเราเนี่ยที่ประสบปัญหาเรื่องของหนี้สินก็ดี เรื่องของการตกงานก็ดี เรื่องต่างๆมีปัญหาต่างๆก็ดีนั้นผมจึง นะครับเผยแพร่ นะครับให้ท่านได้รู้ว่า สิ่งที่ผมดำเนินการอยู่เนี่ย ผม นะครับนะหวังว่า ท่านคงจะเก็บเอาไปคิดเก็บเอาไปพิจารณานะครับนะว่าที่ผมดำเนินการอยู่นี้นั้นก็เพื่อที่จะให้ข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร ไม่ใช่แต่เฉพาะการเลี้ยงควายนะครับนะอาชีพต่างๆที่คุณรัก ท่านได้มาฟังในเรื่องของคลิปผมตั้งแต่ต้นๆมานะครับนะก็ลองทบทวนดูนะครับมีคำบอกจำกัดความไว้หัวข้อแต่ละบทนะครับบอกเอาไว้นะแต่ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะอันดับแรกนั้นผมถึงเน้นนะครับในเรื่องศีลนะครับแล้วก็หลักธรรมมาปรับปรุงนะครับมาปฏิบัติคนเรานั้นจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องมีการปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดนะครับเพราะโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกวินาทีนะครับศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตเห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับนะที่เรานั่นมองข้ามกันนะครับบางคนคิดว่าจะรวยทางรัฐบางคนคิดว่าทำแล้วก็ต้องรวยนะใจร้อนเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นเรื่องของการคิดนะครับนารวบรัดรวบเขาเรียกว่าคิดนะครับเพื่อที่จะให้บรรลุผลสำเร็จไวๆรวยไวๆสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นนะครับนะผิดหวังและล้มเหลวมานะครับเราจะต้องเดินตามขั้นเดินตามตอนขั้นตอนของการดำเนินวิถีชีวิตครับผมจึงขอเน้นว่าชาวนาชาวไร่ของเรานะครับที่คลิปก่อนๆผมก็บอกว่าชาวนาของเราน่ะถ้าเรานะครับพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองนะครับนะในเรื่องของการเกษตรทำนานั้นก็สามารถช่างเอ่อสร้างความร่ำรวยให้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมจะเน้นว่าทำไมล่ะครับนะพี่น้องยังเข้าใจผิดอยู่ว่าฟางนะครับนะที่ได้ผลิตข้าวมานั้นท่านจะต้องจุดนะครับนะเอ่อให้อ่ามันนี้ให้พื้นที่นานี้เอี่ยมสะอาดหรือทำให้อ่าการไถง่ายการอะไรง่ายนะท่านก็ต้องจุดทุกปีนะครับแล้วก็สร้างมลภาวะทุกปีถ้าคิดอีกมุมหนึ่งนะครับนะถ้าท่านปล่อยให้มันยุ่ยสลายไปตามนะครับวิธีทางของการเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการย่อยสลายไปโดยธรรมชาตินั้นท่านก็จะได้ปุ๋ยเห็นไหมล่ะครับแต่ที่ท่านหวังที่จะสะดวกสบายการไถง่ายอะไรแต่ถ้าท่านเรามาปรับใช้ความคิดในเรื่องของการย่อยสลายเขาเรียกว่ามันมีน้ำ พี เอ็ม นะครับที่จะย่อยสลายได้ไวขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยนะครับนะเป็นน้ำหมัก นะครับ เอามาใช้มันก็ได้ผล นะครับแต่ท่านไม่ไม่ยอมเอามาใช้ใช้วิธีจุดอย่างเดียวเป็นไงครับ สร้างมลภาวะนะครับทำให้ ที่นานั้น นะครับนะแข็งกระด้างที่นานั้น ขาดปุ๋ย นะครับนะที่จะมาดูดซับในเรื่องของ ความชุ่มชื้นของน้ำเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด แล้วยังไม่พอครับนะก็ยังมียา ฆ่าหญ้ายาคุมยาอะไรเข้ามานะครับดำเนินการ เพราะว่าท่านต้องการผลผลิตมาก ในเมื่อท่านต้องการผลผลิตมาก มันก็ต้องลงทุนมากเช่นเดียวกันนะครับเป็นเงาตามตัว เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับวิธีคิด นะฮะแล้วคิดอีกอย่างหนึ่งว่าผลิตขึ้นมาแล้วก็ต้องขาย ผลผลิต นะก็ต้องจำเป็นต้องขายนะครับเพราะหนี้สินมันบีบรัดอยู่อันนี้ผมก็เห็นใจ เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับนะมันทำให้เรานั้นยากจน ถ้าเรามามองมุมกลับ ถ้าเราพัฒนาในเรื่องของที่ดินของเรานั้นให้มีปุ๋ย ให้มีปุ๋ยหมัก มันก็ต้องลดการใช้ปุ๋ยเคมีลดน้อยลงเห็นไหมล่ะครับ ในเมื่อมันใช้ในเรื่องของปุ๋ย ในเรื่องของ ซากวัสดุ นะครับ มันก็ช่วยลดในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีได้ลงมากมาย อย่างยาฆ่าหญ้า นะถ้านาที่เราควบคุมน้ำได้เราก็ ควบคุมโดยน้ำ นะครับนะที่จะกำจัดมัน แต่บางคนก็ทำแล้วก็รีบร้อนนะครับนะอย่างที่จริงนั้นถ้าเป็นนาตมก็สมควรที่จะหมักเอาไว้ อย่างน้อยก็สักสองอาทิตย์เห็นไหมล่ะครับนะแต่ท่านนั้นรอคอยไม่ได้ นะครับก็ต้องใช้ยาคุมเห็นไหมครับทุกเรื่อง ท่าน ไม่มีการลดต้นทุนเลย จึงแข่งขันกับนะครับนะประเทศต่างๆไม่ได้การพัฒนาไอการผลผลิตนั้นตกต่ำลงเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ เพราะพี่น้องนะครับชาวเกษตรกรเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ส่งส่งเสริมลูกเข้าเรียน นะครับในสิ่งสิ่งต่างๆอันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ขาดเฉลียวใจว่าลูกหลานของเรานั้นไม่มีนะครับ ความรู้ในเรื่องของการเกษตรเลย เมื่อไม่รู้รากเหง้าของตัวเองในเรื่องของการเกษตรเมื่อไปเรียนแล้วจบปริญญาแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะมาดำเนินเรื่องของการเกษตรได้เห็นไหมล่ะครับ ทำให้เกษตรกรนะของ ชาวนาไทยเนี่ยตกต่ำไปเรื่อยๆเห็นไหมล่ะครับนะผลผลิตในเรื่องของการส่งออกข้าว นะเมื่อก่อนเป็นระดับหนึ่งของโลกเดี๋ยวนี้ลดต่ำลงมาเรื่อยๆถ้าเรายังไม่ปรับปรุงในเรื่องของการเกษตรของเรามันก็จะ หมดไปโดยปริยายเมื่อหมดปริยายเราพึ่งแต่เศรษฐกิจภายนอก เห็นไหมล่ะครับ ตกงานกันเป็นแถวๆเห็นไหมล่ะครับ ภูมิต้านทานลดลงโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าไปอยู่ทำงานกันอย่างนะแออัดยัดเยียดนะผมเคยออกคลิปไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับนะที่ทำให้เรานั้น อ่ายากจนลงเรื่อยๆ นะครับนะอ่าธรรมดาอยู่แล้วคนเรานั้นอย่างน้อยเนี่ย ทำมาแล้วนั้นมันก็จะต้องเป็นการนำเงินนั้นมาซื้ออยู่ซื้อกินอย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ใช่ไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับมันทำให้เราเนี่ยประสบกับความ นะครับยากจนลง สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเรามองให้ดี นะครับวิถีชีวิต สิ่งต่างๆเนี่ย เราทำลายธรรมชาติหมดนะครับใช้ยาฆ่าหญ้าใช้ยาคุมใช้อะไรก็แล้วแต่มันฆ่า นะครับในเรื่องของปูปลา กุ้งหอยหมด นะธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นที่จะเป็นอาหารของเรานะครับนะ ได้มันก็ต้องตายไปหมด เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการทำลายวิถีชีวิตของเราไปโดยปริยายนะครับ ครับขอบคุณครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นผมก็ขอยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะผมก็จะวิเคราะห์ ให้ท่านฟังไปเรื่อยๆว่า วิถีชีวิตของชาวนาไทยเนี่ยมันทำไมถึงตกต่ำและยากจนไปเรื่อยๆ นะครับนะ ก็สรุปว่า ชาวนาไทยเราผมไม่ได้ว่าให้ใครนะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่ากระแสนิยม นะอ่าคือเดิน ไปด้วยกันตามกันด้วยกันใครทำอย่างไงก็ตามกันไป โดยไม่ได้คิดเฉลียวใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันต้องพัฒนา นะครับให้ถูกหลัก นะเรื่องการเกษตรนั้นต่อไปนั้นจะไป ผลิตเกษตร นะ อ่าไปวางขายพึ่งแต่ อ่าผลิตแล้วนำขายเลยอันนี้ จะอยู่ไม่ได้นะครับนะมันจะต้องจะอยู่ได้นั่นต้องนำมาแปรรูปการแปรรูปนั้นแปรรูปได้หลายหลากหลายมากๆครับ อ่าถ้ารัฐบาลที่เขามองเห็นเขาก็คงจะส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูป เห็นไหมล่ะครับจึงต่างๆเหล่านี้นะมันเป็นสิ่งที่ที่สำคัญครับนะอ่าผมจึงเน้นนะเน้นว่าการเกษตรนั้นมันไม่ใช่เป็นอาชีพที่ต่ำต้อยน้อยค่า หรือเป็นอาชีพที่อ่า อยู่ นะครับด้วยความทุกข์ความยากอาชีพการเกษตรนั้นเป็นอาชีพอิสระทำแล้วมีความสุขถึงแม้ว่าจะทุกข์ยากลำบากกายแต่มันก็มีความสุขทางใจในเรื่องของการปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะต่างคนต่างทำมาหากินด้วยสุจริตในเรื่องของการเกษตร ไม่ได้ไปแออัดนะครับนะอยู่เหมือนกับไปอยู่ในโรงงานหรือไปอยู่ในเรื่องของ อ่าอุตสาหกรรมต่างๆนะครับนะต้อง อยู่กันอย่างแออัด เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมันก็ระบาดอย่างรวดเร็วเห็นไหมล่ะครับ ครับผมก็ขอ อ่า อ่าขอใช้ นะครับนะ การชนะอื่นหมื่นแสนไม่เท่ากับการชนะใจตนเองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ